คนที่เป็นผู้ศรัทธาที่แท้จริงและก็ตามปฏิบัติตามชาวมุฮาญิรีนปฏิบัติตามอันซาร์ซึ่งเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย มีคุณลักษณะยังไง หนึ่งในจำนวนคุณลักษณะของคนที่ปฏิบัติตามคนรุ่นก่อนบรรดาชาวซะลัฟ ที่เป็นซอฮาบะห์เนี่ยจะขอดุอาอย่างนี้ อันนี้เป็นดุอา ของมุมินด้วยกัน ที่แสดงออกถึงความรักความผูกพันระหว่างเขา กับคนที่มาก่อนหน้าเขา ดุอามีว่าอย่างไง ร็อบบะนาอิฆฟิรลานายาอัลลอฮ์ ได้โปรดอภัยโทษให้กับพวกเราด้วยเถิดเริ่มด้วยตัวเองก่อน นี่คือหนึ่งในจำนวนฟิกฮุดดุอาเนี่ยเราจะพยายาม จะพยายามสังเกตดูนะครับว่าดุอาเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาสอนยังไงเราแล้วเราได้รับบทเรียนอะไรบ้างจากดุอานี้ประการที่หนึ่งเลยเวลาที่เราขอดุอาต้องเริ่มจากตัวเอง อันนี้เป็นการสอนจากอัลลอฮ์ร็อบบะนาฆฟิรลานา โอ้อัลลอฮ์อภัยให้กับเรา วะลิอิควานินาอัลลซีนะซะบะกูนาบิลอีมาน และบรรดาพี่น้องของเราที่ศรัทธาก่อนหน้าเรา ใครบ้างที่ศรัทธาก่อนหน้าเรา อันนี้คือดุอานี่นี่เขาเรียกว่า วิธีการขอดุอา คือเราไม่ไม่พอเราบอกว่าคนที่ศรัทธาก่อนหน้าเราเนี่ยใครบ้าง ถ้าให้นับเนี่ยได้กี่คน คือนับไม่ไหว <laughs> นับไม่ถ้วน ใครที่ศรัทธาก่อนหน้าเราทั้งหมดก็จะอยู่ในรวมอยู่ในดุอานี้หมดเลย เพราะฉะนั้นเวลาขอดุอาเนี่ยเราต้องใช้คำหรือกะลิถ้อยคำที่มันรวม มันจะได้ง่ายในการขอดุอาไม่จำเป็นต้องต้องบอกทีละคนทีละคนทีละคนยาอัลลอฮ์อภัยให้ฉันด้วยอภัยให้คนคนนั้นด้วย <laughs> นับเป็นสิบคนอย่างเงี้ยมันไม่รู้จะนับยกเว้นว่ามันมีกรณีพิเศษที่เราอยากจะเจาะจงกับพี่น้องบางคนที่ ที่เราคิดว่าเออเราแต่มันไม่ต้องทุกครั้ง ไม่ใช่ว่าพอพูดใบมะก็พูดใบมะตลอดเลย <laughs> ไม่จำเป็นอันเนี้ยพอพออ่านอย่างเนี้ยเนี่ยทุกคนก็รวมหมดเลย เราเคยสอนแล้วนะครับดุอาของนบีอะไรที่ในสุเราะห์ในสุเราะห์นูฮ์ใช่ไหมฮะ ในสุเราะห์นูฮ์เนี่ยที่ท่านนบีนูฮ์เนี่ยขอดุอาให้กับเราทั้งๆที่เรายังไม่เกิด วะลิมันดะคละบัยติยมุมินัน วะลิลมุมินีนะวัลมุมินาตนบีนูฮ์ขอดุอาให้กับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งๆที่ ทั้งคนที่อยู่ในสมัยของท่านและคนที่มาจากสมัยของท่านนี่คือดุอา ดุอาที่เป็นดุอาตามซุนนะห์หรือตามอัลกุรอานจริงๆเนี่ยจะต้องเป็นดุอาที่สามารถจะ เขาเรียกว่ามันครอบคลุมหมดอย่า อย่าขอดุอาแบบขี้เหนียว <laughs> คือแม้กระทั่งดุอาเรายังขี้เหนียวอ่ะ ขนาดดุอาเรายังตระหนี่อ่ะ อย่าว่าแต่เงินเลยเงินของเรานี่เราก็ขี้เหนียวแล้วนะแต่ขอดุอานี่ก็ยังขี้เหนียวคือขอให้กับตัวเองคนเดียวไม่ขอให้กับคนอื่นเลย ไม่ไม่ไม่เอาอย่างนั้นนะครับ อ่าวะลิวะลิอิควานินัลลซีนะซะบะกูนาบิลอีมาน รวมหมดเลย วะลาตัจอัลฟีกุลูบินาฆิลลันลิลลซีนะอามานู ยาอัลลอฮ์ ท่อนนี้เนี่ยยาอัลลอฮ์มันสอนเราด้วย มันตัรบียะห์เราด้วยขณะที่เราขอจากอัลลอฮ์เนี่ย ปากเราขอจริงนะ แต่มันกำลังสอนหัวใจเรา ความหมายของมันเนี่ยกำลังสอนหัวใจเรา วะลาตัจอัลฟีกุลูบินาฆิลลัน อัลลอฮ์ ขอพระองค์อย่าทำให้หัวใจของเรานี่มีอะไร ฆิล ความโกรธความเกลียด ความอิจฉาริษยาความรู้สึก แย่ๆหรือความรู้สึก อะไรอ่ะความรู้สึกที่ไม่ดีต่อต่อใคร ลิลลซีนะอามานู ต่อบรรดาผู้ศรัทธาด้วยกัน อันเนี้ย คือโรคร้ายประการหนึ่งอัลฆิล เป็นโรคร้ายที่มันเกิดขึ้นกับ กับมนุษย์ได้ทุกคน ไม่จำกัด ถ้าไม่ใช่ผู้ศรัทธาเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วมันต้องต้องมีโรคนี้แต่ บางครั้งมันก็เกิดขึ้นกับคนที่ เป็นมุสลิมด้วย เพราะฉะนั้นดุอานี้จึงสอนเรา ผมว่า ไม่มีอีกแล้วนะครับดุอาที่จะดีไปกว่าดุอาที่อัลเลาะห์ตะอาลาระบุ ในคัมภีร์ของพระองค์ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในจำนวนฟิกห์อัดดุอาเช่นเดียวกันเวลาที่เราเลือกดุอาเนี่ยเราต้องเลือกดุอาที่มันมีในอัลกุรอานก่อน อันนี้คือดุอาที่พิเศษที่สุด ดุอาที่มีในอัลกุรอานเนี่ยพิเศษที่สุด เพราะฉะนั้นเวลาขอดุอาเนี่ยบางคนชอบมาขอดุอาเนี่ย อาจารย์ขอดุอาพิเศษหน่อยแบบไหนอะดุอาพิเศษดุอาที่ไม่มีคนอื่นอ่าน <laughs> เอา <laughs> ดุอาดุอาพิเศษที่แบบให้หนูคนเดียวอย่างนี้ <laughs> อย่าไม่อย่าให้คนอื่น แบบนั้นยังไม่ใช่นะ ดุอาที่พิเศษที่สุดก็คือดุอาที่อัลเลาะห์ตะอาลาสอนในคัมภีร์ของพระองค์นี่แหละพิเศษที่สุดแล้วไม่มีหรอกดุอาเฉพาะที่พิเศษที่สุด เฉพาะฉันคนเดียวเฉพาะเธอคนเดียวเนี่ย ยังไม่พิเศษเท่าดุอาที่อัลเลาะห์ตะอาลาสอนใน ในอัลกุรอานของพระองค์เพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่าดุอาไหนที่พิเศษที่สุดดุอาที่มีในอัลกุรอานนี่แหละ เกี่ยวกับเรื่องอะไร สมมุติว่าเราต้องการดุอาเกี่ยวกับเรื่องอะไร เราไปหาดูในอัลกุรอานก่อนดุอาเกี่ยวกับความทุกข์ดุอาเกี่ยวกับความยากจนดุอาเกี่ยวกับเจ็บหัวดุอาเกี่ยวกับปวดท้องมีไหมดุอาเกี่ยวกับปวดท้องในอัลกุรอานถ้ามันมีไปหาแล้วก็ไปเอาดุอานั่นแหละมาอ่านก่อนที่จะไปหาดุอาอื่น เข้าใจไหมครับ เนี่ยเรามีอย่างเยอะมากดุอาในอัลกุรอานนี่มีเยอะมาก แต่เราก็ยังอยากได้ดุอา exclusive ของเราเองคนเดียว บางคนถึงกับคิดคิดดุอาเองนะ ทำไมอ่ะ ไม่ไว้ใจดุอาที่อัลลอฮฺตะอาลาสอนเราหรอครับนะ วะลาตัจอัลฟีกุลูบินาฆิลลัน อย่าให้หัวใจของเรามีความรู้สึกเกลียดชังคนที่เป็นมุมินด้วยกัน มีไหม มุมินเกลียดมุมินด้วยกัน ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ พอเราเช็คตัวเองอย่างนี้เนี่ยโอ้เจ็บนะ เจ็บจี๊ดเลยในใจบางทีเจ็บจี๊ดเลย ที่เราเคยบอกเรื่องราวของชาวอันซอร ที่ท่านนบีบอกว่าอ่ะเดี๋ยวจะมีชาวสวรรค์เดินผ่านมาแล้วปรากฏว่าเป็นคนนั้น สามครั้งติดต่อกันเลย อิบนุอัมรตามไปที่บ้าน สุดท้ายก็ไม่พบอามัลอย่างอื่นที่มันเป็นอามัลพิเศษเลยเห็นไหมบอกแล้ว อยากจะเข้าสวรรค์ไม่จำเป็นต้องมีอามัลพิเศษอย่างอะไรเลย ปรากฏว่าสาเหตุที่ทำให้ผู้ชายคนนี้เป็นชาวสวรรค์ตั้งแต่ยังไม่ตายเนี่ย สาเหตุก็คือหัวใจของเขาเป็นหัวใจที่สะอาดบริสุทธิ์ ง่ายไหมฟังดูง่ายแต่ทำได้ง่ายไหมยากมาก กลับไปเช็คเลยหัวใจของพวกเราทุกคนก่อนนอนกลับไปเช็คเลยว่าเกลียดใครอยู่บ้าง คนที่เป็นผู้ศรัทธาด้วยกัน อันนี้คือปัญหาหนักมากทั้งๆที่อัลกุรอานพูดมา เป็นดุอาก็มีเป็นคำเตือนก็มีเป็นเรื่องเล่าก็มี แต่พวกเราทุกคนไม่รู้เป็นอะไร พวกเราชาวอัลกุรอานในยุคนี้ไม่รู้เป็นอะไร เราไม่ได้เอาอัลกุรอานมาเป็นทางนำในการดำรงชีวิตอยู่ อ่านี่ไม่รู้นะครับก็ไม่รู้จะบอกยังไงละ ถ้าถึงขนาดนี้เนี่ยเราเพราะฉะนั้นดุอานี้พวกเราทุกคนต้องท่อง ต้องรู้ความหมายและทุกครั้งที่ขอดุอาให้นึกให้นึกตามความหมายของมันด้วยยาอัลลอฮ์อย่าให้หัวใจของฉันเป็นหัวใจแบบนี้เลย ให้มันสะอาดถ้าเป็นกับบรรดาผู้ศรัทธาด้วยกันอย่าให้มี อย่าให้มีเด็ดขาด ความสะใจความทุเรศความสมเพชเวลาที่เราเห็นพี่น้องของเรา เอ่อผิดพลาดนี่เราสะใจเขาเราอะไรนะครับมัน เนี่ยมันเข้าข่ายมันเข้าข่ายความรู้สึกแบบนี้มันไม่ใช่ความความรู้สึกผูกพันละ มันไม่ใช่ความรู้สึกวะละ อีกละ แบบนี้ไม่ได้นะครับนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก ร็อบบะนาอินนะกะรออูฟุรเราะฮีม ยาอัลลอฮ์พระองค์นั้นเป็นผู้ทรงเมตตาและผู้ทรงอัลรออูฟอัลรอฮีมนี่ความหมายมันใกล้เคียงกันมากนะครับ ในภาษาอาหรับแยกเพราะว่าเราะฟะห์กับเราะห์มะห์ มีความแตกต่างกันนิดนึงแต่แปลได้ว่าเป็นความเมตตาเช่นเดียวกัน ทีนี้มาดูกันผมไม่อยากที่จะพลาดนะครับคำพูดสวยๆของตัฟซีรอัสซะดีอ่านดูแล้วรู้สึกชอบมากเลย อาจจะเป็นอายัดเดียวก็ได้นะครับวันนี้อ่า ไม่ทันแล้วอายัดอื่น มาดูสักนิดหนึ่งเพราะว่ามันสำคัญกับเรามากมันมันมันเวลาที่เรารู้เรื่องนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ได้ตลอดชีวิต แล้วก็เอาไปใช้นะครับกับเราด้วยกับคนอื่นด้วยนะ ดูอัสซะดีสักนิดหนึ่งนะครับ يقولون والذين جاءوا من بعدهم أي من بعد المهاجرين والأنصار يقولون على وجه النصح لأنفسهم ولسائر المسلمين ขอดุอาเนี่ยด้วยความบริสุทธิ์ใจอันนุศลิคุลมุสลิม นี่คือคุณลักษณะของมุสลิมที่แท้จริงเวลาที่เราขอดุอาเนี่ยต้องมีความรู้สึกนุสนะซีฮะห์ ที่ท่านนบีว่าอัดดีนุนนะซีฮะห์ก็คือความจริงใจ แม้กระทั่งขอดุอาเนี่ยก็ต้องขอดุอาด้วยความจริงใจการตักเตือนก็ต้องตักเตือนด้วยความจริงใจการตักเตือนที่ไม่มีความจริงใจอยู่เบื้องหลัง ไม่ใช่การตักเตือนที่แท้จริง พูดดีพูดหวานแค่ไหนแต่ถ้าไม่มีความจริงใจอยู่ ไม่ใช่นะซีฮะห์ ยังไม่ใช่นะซีฮะห์ ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่ปลดล็อกคำว่านะซีฮะห์ได้ต้องมีความจริงใจมาก่อน ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان وهذا دعاء شامل لجميع المؤمنين السابقين من الصحابة ومن قبلهم ومن بعدهم وهذا من فضائل من فضائل الإيمان أن المؤمنين ينتفع بعضهم ببعض ويدعو بعضهم لبعض بسبب المشاركة في الإيمان المقتضي لعقد الأخوة بين المؤمنين. นี่เป็นคำอธิบายที่สวยงามมากนะครับ อัสซะดีบอกว่าการขอดุอาอย่างเนี้ย เวลาที่เราขอดุอาให้กับพี่น้องมุมินทั้งหมดเลยหลังจากบรรดาซอฮาบะห์แล้วก็ก่อนซอฮาบะห์แล้วก็หลังซอฮาบะห์เนี่ย มันแสดงให้เห็นว่ามุมินด้วยกันเนี่ย เป็นคนที่มีความรัก ซึ่งกันและกัน เป็นคนที่ให้ประโยชน์ให้คุณค่าซึ่งกันและกันไม่ใช่ทำร้ายซึ่งกันและกัน ผลของศรัทธาจะต้องแสดงออกมาแบบนี้ ผลของความเป็นอีมานเนี่ยผลของการศรัทธาของอัลอีมานจะต้องแสดงออกมาเป็นอัลอุคูวะห์จากอีมานกลายมาเป็นอุคูวะห์ จากอุคูวะห์นั่นแหละกลายมาเป็น ผลประโยชน์ทั้งในโลกดุนยาและก็ในโลกอาคิเราะห์ อีมานที่แท้จริงจะเกิดผลอย่างนั้นออกมา อัลลอฮฺอักบัร นะอัลลตีมินฟุรูอิฮาอันยดอูบะอฎุฮุมลิบะอฎินวะอันยุฮิบบะอฎุฮุมบะอฎา ผลแห่งความศรัทธาเนี่ยจะแตกกิ่งก้านออกมาหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือการที่เราขอดุอาให้กับพี่น้องใครที่เป็นมุมินจะต้องขอดุอาให้กับพี่น้อง อันนี้ ระดับล่างสุดเลย ให้อย่างอื่นยังให้ไม่ได้เนี่ยให้ดุอาก่อนให้ความรักก่อนเป็นประการแรกนะ วะลิฮาซาซักรัลลอฮุฟิดดุอานัฟยัลฆิล เพราะฉะนั้นในดุอานี้เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาจึงพูดถึงการปฏิเสธความรู้สึก อิจฉาริษยาจากหัวใจของบรรดาผู้ศรัทธา อันนี้คือที่สุดแห่งความสมบูรณ์ที่จะแสดงออกถึงความรักระหว่างพี่น้องมุมิน เราจะรักเขาไม่ได้หรอกถ้ายังมีความรู้สึกนี้อยู่ ต้องเอาออกต้องเอาออกมีความรู้สึกนี้ไม่ได้นะ อันิลกัลบอัชชามิลลิกะลีลิลฆิลวะกะซีรินิดเดียวก็ไม่ได้ เยอะเนี่ยว่าไปแต่ถ้านิดเดียวก็ยังไม่ได้นะครับอัลลซีอิซันตะฟะซะบะตะฎิดดุฮู เวลาที่มันไม่มีความรู้สึกนี้แหละอีหม่านถึงจะเกิดขึ้นจริง ถ้าตราบใดยังมีความรู้สึกนี้อยู่แสดงว่าอีหม่านของเราเนี่ยยังไม่ใช่อีหม่านที่สมบูรณ์จริงๆนี่คือความหมายของท่อนนี้อิซาอินตะฟะซะบะตะฎิดดุฮู จะมีอีหม่านได้ต้องไม่มีความรู้สึกโกรธเกลียด อิจฉาริษยาในหัวใจเราก่อน วะฮุวัลมะฮับบะตุบัยนัลมุอ์มินีนวัลมุวาลาตวันนุศ วะนะฮุซาลิกะมิมมาฮุวะมินฮุกูกิลมุอ์มินีนนะครับความจริงใจวะละความรักต่อกัน